สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาทบทวนเรื่องการเขียนแผนการบินนะครับ แล้วก็เปิดรีโมทครับผม เพื่อมันล่างไปโดนไหมครับ มันก็เช่านะครับ เขามันใกล้ได้เกี่ยวแล้วครับ ก็เขามาอ่า
ที่หนึ่งแล้ว
รายการที่เราสิเฮ็ดครับผม ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้าที่เราสิเข้ามานะครับ นี่ผมตั้งชื่อไว้ว่าทดลองครับผม
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
ครับเราก็จะเห็นครับเราก็ลบของเก่าออกครับลบพอยของเก่าออกครับ
เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านบน ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
กดยกเลิกซะก่อนครับ เอาเข้าตัว M ครับผม
เอออะไรอีกเจ็บอะไรอีก
แล้วกด M บวกครับ
เจ็บขาตรงไหน เป็นอะไร
แล้วมากำหนดค่าน้ำเวลาเราบินไปนี่เราสิเก็บขอบไปพร้อมครับ
ไฟเขียวมาแล้ว
เพื่อเรายังบ่ได้เก็บอีกครับผม
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
แล้วเราก็จะได้แผนครับ ได้ต้นไม้ครับ อาจารย์เพิ่นบอกมาจั่งซั้นครับ ครูฝึกครับ
เจ็บบัวร้องนี่เหรอปวดหัว
ครับผมอย่าลืมปิดหัวล็อกด้วยครับ ถ้าเกิดว่าปิดหัวล็อกนี่ โดรนเราสิหมุนบ่ได้ครับผมมันสิขึ้น
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ไปซ้ายไปขวาได้อย่างเดียวครับ แต่สิหมุนบ่ได้ครับ กำหนดความเร็วความหยังกำหนดไปคร่าวๆครับผม ความสูงนะครับ คันลมแรงก็ต้องบินสูงครับ เพราะย้านโดรนไปถือกันนั่นอันนี้นะครับ มาแล้วครับผม
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
เอาเครื่องขึ้นก่อนนะครับ
Take off.
เพราะว่ามันหกครับ มองขึ้นมัน
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
มันห่างไว้น้อยเดียวครับผม
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
เครื่องขึ้นไปครับผม
ระดับความสูงต่ำโปรดบินด้วยความระมัดระวัง สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
ครับมันเราก็มากด เริ่มครับผม
เริ่มการทำงาน
ครับคนเริ่มแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหน้าจอกล้องครับ เราก็แล่นไปนำโดรนครับผม
หมุนได้ด้วย
ไปก็สิมีทีมงานเอาใจช่วยหลายครับ อันนี้โหมด M บวกเราสิบินไปนำเก็บขอบไปนำเลยนะครับ อ๋อตั้งค่าน้ำนะครับสำหรับมือใหม่ครับผม คันเครื่องหยุด โดรนมันก็สิเซาปล่อยน้ำยานะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมทดลองซื่อครับ ผมใส่น้ำเปล่าครับผม เราเบิ่งตัวจากกล้องครับ
ออกแค่อันเต้น
อ่าบินไปให้มันใกล้ขอบที่สุดเด้อครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมบ่เข้าไปใกล้ปานใด
น้ำออกแค่ฟอง สองเห็นปะ นั่นแหละน้ำยา
ถ้าเกิดอยากให้ผมเข้าไปใกล้ก็ ก็คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไป ใกล้ๆให้เบิ่งครับผม ตอนนี้เปิดเรดาร์อยู่สี่เมตรครับผม มันสิห่างจาก
คนละหัวอันบ่นี่
อุปสรรคอยู่สี่เมตร ตัวนี้มันเริ่มที่ข้ามไปถนนแล้วครับ บินกลับเข้ามาครับผม ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆครับผม
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
มีคนเป็นห่วงครับมีต้นพร้าวอยู่ทางเทิงครับ
ยกขึ้น ยกขึ้น
เรดาร์ผมเปิดไว้สี่เมตรครับ
ยกหยัง
ยกเครื่องเลย
ขณะนี่ครับหม้องวงกลมที่ผมวงไว้ให้นี่ครับ
มันเป็น M บวก มันเป็น M บวก
แต่ถ้าเกิดเราอยากแก้มันเข้าได้ใกล้กว่า
เอ็มบอกหมายความว่า
ควบคุมการบินที่ที่เราตั้งไว้
นั้น ให้เข้าต้นไม้เราก็มาเปลี่ยนเป็น
พ่นน้ำยาไปนำ
ตั้งไว้มันเกินเสาจวนไหมต่ำต่ำไหม
สองเมตรครับผม เพราะน้ำยามันสิ
พ่นเสาจวนบ่ทันเด้
ไปได้ประมาณห้าเมตรครับเพิ่นว่าครับ ถ้าเกิดเราขยับเราห่างสี่เมตรมันก็สิไปฮอด
ใช้ตน้ำร่องตน้ำ
พอดีครับคันพ่นน้ำครับ แต่ก็พ่นปุ๋ยผมบ่ทันลองครับ คันผู้ใดอยากเบิ่งวิธีการใส่ ถังหว่านนะครับ คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปแบบละเอียดเลยครับ ว่ามื้อนี้ผมก็ไปลองเปลี่ยนมาแล้วก็กล้าๆกลัวๆครับ บ่กล้าเฮ็ดแรงครับผม
อืม ลืมมันวะ
ระวัง
แม่น
สิ่งที่ควรระวังนะครับเพิ่นว่าก็คือ
ทดลอง
อ๋อก็บอกอยู่ดอก
งางาเดี่ยวน้อยน้อยขอหลอมันเด่เข้ามาครับ จั่งตอนนี้ก็เป็นใบบักพร้าวนะครับ ใบบักพร้าวมันเด่เข้ามาลางเทื่อเรดาร์มันอาจสิ จับบ่พ้อครับ นี่ครับผม ใบบักพร้าวครับ แต่ยังดีที่เราเปิดเรดาร์ไว้ ไว้ไกลครับผม เดี๋ยวผมขอสอบผมสิ เปิดเรดาร์ประมาณสองเมตรครับผมอ่าบ่ถึงสองดีครับ
เอ็มสองนี่ อัตโนมัติบ่
เมตรกว่าครับ
M บวก
เอ็มบวกอัตโนมัติบ่
ถ้ามันเปิดได้ครับ
ครับ
อันนี้มาเฮ็ด
เครื่องเดินปล่อยน้ำยา
เก็บไว้ถ้าเบิ่งเจ้าของครับ
มันคือออกสองหู
ครับคันผู้ใดที่
จาก
เบิ่งเป็นนั่นก็บ่ต้องเฮ็ดยากครับผม
บ่ทันได้ไล่น้ำ
เอา
เบิ่งของผมได้เลยครับผมเฮ็ดไว้แล้วครับ
ก่อนขึ้นบ่เลยลองมึงบ่
บ่
เบิ่งไว้ทบทวน
มันแม่นบ่ล่ะไม่ว่าสิ
ลางเทื่อมันเบิดยามสิบินเนาะครับ เราก็ได้จอดไว้ คันบ่มีนาปรังก็ปีหน้าฟ้าใหม่ครับผม ก็ได้มาเบิ่งอีกมันโดนนะมันสิสิลืมครับ
ติดติดนี่มันหยัง
มาเปิดเบิ่งก่อนจั่งไปบินครับ
หือ ต้นอิหยังล่ะ
เพื่อความมั่นใจครับผม
ต้นดอกแค
อืมเจ็ดสิบสามบ่เอานั่นนั่นมันลงเบิดละยา
นี่ครับมันก็สิได้บินกลับแล้วครับผม
นั่นล่ะ
เบ่งเบรกมันบอกว่า
บินกลับแล้วเฮ็ดแปลงน้อยน้อยบ่เฮ็ดเต็มนาหรอกครับ
แม่นพ่อท้วง เลยเบรก
เฮ็ดไว้เก็บครับ
ตกใจ
น้ำมันก็ ขึ้นให้ใกล้ว่าใกล้สิเบิดแล้วครับผม อยู่เทิงๆครับผม มันแล่นไหลลิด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 ลงอยู่นี่ครับ
บ่ครับหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวไปฮอดจุวีจุวางมา ถ้าน้ำเบิดเส้นมันสิเป็นสีขาวครับผม ถ้าเราบ่ปล่อยน้ำเส้นมันสิเป็นสีขาวครับ ถ้าเราปล่อยน้ำเส้นมันสิเป็นสีเขียวครับ บ่เราได้เส้นแล้วเราก็
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้ว กรุณาลงจอดและเติม
นี่ผมสิเอาหม้องนี้เลยครับผม
ไม่มียาฆ่าแมลงอีกต่อไปโอเวอร์
บ่บินได้ดอกมื้อนี้ซ้อมซื่อ กดจบก่อนครับผม พักว่าใบแล้วครับ น้ำเบิดครับ กดจบครับผม
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์
อยู่ใต้ล่างมุมขวาแล้วครับ อันนี้มันบังอยู่ครับ
เอาเอานู่น
บินกลับไปจอดครับ เติมน้ำเปลี่ยนแบตธรรมดาครับผม
มาแล้วโดน
ผมก็บ่ทันได้ท่องมาได้หรอกครับ
มาแล้ว
แต่ฝึกมานี่ สามสี่มื้อต่อเนื่องก็
เบรก
ก็ ก็พอได้ครับผม
ต่อ ตอน ตอนรับต้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้สิประกอบถังหว่านครับผม ฝากกดติดตามไว้นำเด้อครับ
ไม่พักกันเลยไม่พัก
กดไลค์ให้พร้อมแฮ่งดีครับ สิฮักแฮงหลายคุณผู้ชม ครับเริ่มถอยมาแล้วครับผม เนื่องจากจอน้อยก็เห็นว่าเริ่มเข้ามา หม้องจอดมัน
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
มันน้อยโพดครับเทิงมีเสาจวนครับผม ต้องระวังครับ เทิงใหม่พร้อมล่ะ มันก็เลยย้าน
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
พี่ไปเที่ยวไหนมาเมื่อกี้มันลงเครื่องแล้ว
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
พอจอดเครื่องแล้วแล้วครับ เราก็
ไปเที่ยวบ้านญาติ
มา
สิบินอีกอยู่
ลบ มาเข้าที่รายชื่อครับผม
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เข้าหม้องเราสิแก้ไขแล้วครับ แล้วก็กดแก้ไขครับผม
ดูด้วย มันแดด
มันแดดเออ บินอีกอยู่บ่
บ่ครับ
เออบ่บ่บินกับบ่เติมน้ำ
ครับ
ครับ
โอ้ยมี มีแผนที่ด้วยอ่ะ
กดแก้ไขแล้วก็ลบของเก่าออกครับผม
ครับ ถอดอยู่ครับ
แตะสองเทื่อไปลบเด้อครับ อันสีม่วงๆครับ
ให้ดูแผนที่ด้วย
แตะให้มันมี
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
วงแล้วก็ลบออกครับ
บ่ต้องปิดมันวะ
มีแผนที่ด้วย
ชัด
ครับ
แผนที่ให้ดู
ปิดปิดหนึ่ง
แต่เป็นสีเขียวครับ
หนึ่งยาว
แล้วก็กดสองเทื่อครับ
ยาว
มันก็สิออกครับผม ดับเบิลคลิก
ไม่กิน
ครับ แล้วก็มีกลางๆครับ
กินปลาหมึก
เป่าเร่งครับผม ผมใส่เป็นแบบโหมดเป่าเร่งครับมันจั่งบ่ได้
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
มันมันอยู่ทางพี่ล่ะอันว่าแบตก้อนนี่
บ่ได้จับบ่ได้ตูดซ้ายตูด
เพิ่ม
ชาร์จจัก
ขวาครับ
waypoint สำเร็จแล้ว
เที่ยแล้ว
อืม
ผมว่ามัน มันเป็นตาง่ายกว่าครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
โอเบ เขาสำเร็จแล้วสำเร็จ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ครับผม ทีนี้เราก็มาแท็กสองเทื่อครับผม
แค่ว่าสำเร็จแล้ว
เห็นเปลี่ยนแนว
ไม่พลอย
เปลี่ยนแนวแล่นครับ เส้นขอบ
รองเท้า
ขาวครับ จากจุดพอยต์ครับผม เอ่อ บันทึกทับของเก่าไปเลยครับผม
แม่ ระวังนะ
ก็สิแล้วแล้วตั่วบัด
หอมเลย
อันนั้นสิบินเราก็กดวิ่งว่อนครับ
ร้อน เปิดพุ่ง
อันนี้มันกดแก้ไขครับ
ร้อน ร้อน ว่ามันร้อนอ่ะผีเสื้อ
ถามระยะ ไอ้ขยับซื่อดอกครับ
อายบอก
ครับห่างจากขอบสิเก็บขอบบ่
อาย
ขอบเราเก็บไปแล้วว่างั้นครับ
ขอบข่าย ขอบข่ายละหนึ่งอันใด
ใช้โหมด M บวกมันก็สิดีหม้อง
เว้นวรรค
เราอยาก เราเรามือใหม่ครับ ลางเที่ยไปใกล้มันก็เครื่องมันก็จอดมันก็ปิด
ลดความเร็ว
ถ้าเกิดมันเป็นโหมด manual ธรรมดาโหมด M ธรรมดานี่ เวลาเราเบรกมันก็บ่ปิดให้เราครับ
มาแต่แค่ มาแต่แค่
ครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตาม
ถ้าจะโดนมั่ง
กดแชร์กดไลค์นำแหน่เด้อครับ
อยากโดนมั่ง นอนมั่ง
ถ้ามีสิ่งดีๆหยังอยากสิสอนผมก็คอมเมนต์ไว้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เจ้ามุน